37 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยา จ.พระนครศรีอยุธยา ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2478 เดิมชื่อวัดทองซึ่งสมเด็จพระปฐมบรมราชชนกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างขึ้นใกล้กับบริเวณนิวาสถานเดิมต่อมาในปี 2310 เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าวัดทองถูกทำลายกลายเป็นวัดร้าง ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดทองใหม่ทั้งอาราม โดยมีสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถพระอนุชาทรงร่วมปฏิสังขรณ์พร้อมทั้งยกนิวาสถานเดิมซึ่งตั้งอยู่หลังป้อมเพชรให้เป็นขอบเขตของวัด และให้ขุดคลองผ่านกำแพงเมืองจากหน้าวัดทางแม่น้ำป่าสักเข้ามาถึงหน้าพระอุโบสถ มีการก่อสร้างพระอุโบสถพระเจดีย์และหมู่กุฏิทั้งหมด จากนั้นได้พระราชทานนามวัดตามชื่อของสมเด็จพระปฐมบรมราชชนกทองดีและพระราชมารดาดาวเรืองว่าวัดสุวรรณดาราราม ลักษณะสถาปัตยกรรมของวัดพระอุโบสถภายนอกเป็นรูปทรงเรือสำเภาตามแบบศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นโดยพระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อมาได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดนี้มาเป็นลำดับมีการก่อสร้างพระวิหารเจดีย์กำแพงแก้วและปูชนียสถานอื่นๆนับได้ว่าวัดสุวรรณดารารามเป็นพระอารามแห่งราชวงศ์จักรีด้านหน้าพระอุโบสถมีแท่นพระศรีมหาโพธิ์เป็นแท่นฐานบัวคว่ำและบัวหงายประดิษฐานต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงนำหน่อโพมาจากประเทศอินเดีย ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพเขียนสีน้ำมันรูปยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่มีความเหมือนจริงซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะตะวันตกและนำมาประยุกต์ใช้ในจิตรกรรมไทยวาดโดยมหาเสวกตรีพระยาอนุศาสตร์จิตรกรจิตรกรเอกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนเสด็จกลับทรงพระดำเนินไปยังพระวิหารทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราชจำลอง
GG ผิด